สวัสดีครับ คนเลาะหิม Channel ครับ มาหาปลาครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ได้ มาน้ำกันหลายหลายลำขนาดนี้7-8ลำพุละ มา หาปลาทุมมองครับโอ้โหปลาหยัง ปลาตะเพียนครับพี่น้องตัวแรก ปลาตะเพียนเนาะมอง5 เซน มัน ยามน้องกันดูพอได้ปิ้งบ่นี่ ผลงานมองเฮานี่ มอง5 เซนชั้นเดียวครับ มาลุ้นน้ำกัน มีปลานางตัวใหญ่ๆมาถึงบ่ โอ้ได้ตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยบาทนี่ <laughs> ปลานางนี่ ใส่ครึ่งโล ใส่ครึ่งโลพี่น้อง ตัวนี้ ตะเพียนอีกตัวหนึง คือห้องสัก ห้องเพียง กระสูบ โอ้ หลอด <laughs> หลอดมอง5 เส้นเลยวะเมือกปะนาง ปอดที่ท้อที่ได้อีก โอ้โหหลอดมาปอดท้อ เมือกปลาลอดขนาด เมือกปลานางหลอดมองไหม ยังบ่ได้ อีเดียตัวหนึ่งเอ้ย อันนี้ ปลานาง เพียน5 เซน เมือกเป็นตอนเป็นตอนเลย ผลงานทุ่มมองมื้อนี้พี่น้อง หมานคักขนาด หมานปลานางใหญ่เด้ มื้อนี้หั่น บ้าเอ้ย พุ้นล่ะ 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 อุ้ย เป็นตาสะออนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้หมานคัก ปลานางไซส์งามๆเลย เฮ้ย เฮ็ดจั่งใดกินละบาดนี่ น้องเอ้ย ปลานางปลากด สุดยอดมื้อนี้ หมานคัก มานำกันก็ได้ ก็มีแต่ผู้ได้น้อยได้หลายแหละวะ พอเมือเลยพี่น้อง เกือบ 4 โมงละ ประมาณจักบ่ฮอด ยังบ่ฮอด 4 โมงดอก อีกนาที 2 นาทีนี่แหละ สิได้เมือละ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมหลายๆครับ คลิปนี้ครับ ถูกใจคลิปนี้กดไลค์ให้แน่ครับ กดซับสไครบ์ จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งครับ พบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ